ต่อเลยนะครับ ก็หลังจากที่ไปโผล่ที่วัดที่เมืองสุโขทัยแล้ว ก็ขอมก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน ผุดขึ้นมาจากพื้นดินปุ๊บก็หันซ้ายหันขวาก็คงจะเวียนหัวเหมือนกันนะผมว่านะ <laughs> โอ้โหพอมุดดินได้ยังไงขนาดเรามุดน้ำดำน้ำนี่โอ้โหโผล่ขึ้นมาก็จะหายใจแทบไม่ได้นะแทบยังหายใจอันนี้ดำดินไปนะแต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินมากกว่านะครับนะแต่มันก็เป็นไปได้นะว่าสมัยโบราณเรานะครับนะก็มันมีวิชาอาคมมีคาถานะครับที่จะทำให้สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้อยู่ยงคงกระพันชาตรีได้อะไรได้ แต่เหมือนที่ครั้งก่อนที่ผมบอกว่าทำไมไม่เหาะเหินเดินอากาศไป แล้วทำไมไปมุดดินทำไมเสียเวลาเปล่านะครับโอ้โหมุดดินนี่กว่าจะไปถึงนะครับนะแต่ถ้าว่าเหาะเหินเดินอากาศไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปถึงเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเราก็ยังสามารถที่จับเกาะต้นไม้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมองซ้ายมองขวาเห็นได้หมดเลย แต่นี่ดำดินไปเพราะว่าหมดสิทธิ์เลยนะที่จะเห็นอะไรแล้วก็มุดไปเรื่อยก็ไปโผล่ที่กรุงสุโขทัยนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่มาเล่าพวกแฟนเพจทั้งหลายได้รับทราบว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เล่าเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินหรือว่าเป็นนิทานหรือว่าเป็นเรื่องให้พวกเราได้คิดว่าการที่จะทำร้ายใครหรือการที่จะหนีภัยนั้นนะครับนะก็มันมีกลยุทธ์กลวิธีที่จะให้เราเนี่ยรอดตัวจากภัยที่จะมาถึงหรือไอ้คนที่จะตามราวีก็จะต้องมีความเก่งกาจนะถึงจะสามารถที่จะเข้าไปติดตามราวีผู้ที่ตัวเองคิดว่าจะไปทำร้ายได้นะครับนะพอขอมโผล่ที่กรุงสุโขทัยที่สุโขทัยแล้วก็ตรงไปอยู่วัดที่พระร่วงเจ้าจำวัดอยู่พอดี พอถามพระร่วงเจ้าก็เห็นพระกำลังกวาดลานวัดอยู่ ก็ขอมก็ไม่รู้หรอกว่านั่นเป็นพระร่วงเจ้า ก็เลยถามว่าเนี่ยโผล่ดำดินมาจากเมืองละโวจะมาตามหาพระร่วงเจ้า ซึ่งทราบว่ามาหนีมาจากกรุงละโวมาอยู่กรุงสุโขทัย ก็พอพระร่วงเจ้าทราบอย่างนั้น พอพระเจ้าร่วงเจ้าทราบอย่างนั้น ก็รู้เลยว่าเนี่ยขอมเนี่ยกำลังตามมาราวี พระองค์ก็รู้แล้วนะครับก็คงจะหาวิธีหากลยุทธ์นะครับนะแต่ตามที่วรรณคดีที่เขียนไว้ก็พอพระร่วงเจ้าทราบก็ คำพูดของพระองค์เจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ท่านก็เลยสาปนะ ก็คงจะมีวิชาอาคมนะคนสมัยโบราณโบราณก็คงจะสาป ก็ทำให้ขอมนะครับทำให้ขอมก็อยู่ตรงนั้นนะครับนะ ทำให้ขอมก็กลายเป็นหินเป็นดินไปกลายเป็นดินเป็นอะไรไป แข็งทื่อไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำสาปของพระองค์ท่านนะครับ ก็แสดงว่าคนสมัยโบราณโบราณเรานะครับนะ การ ที่จะมีวิชาอาคมคาถาอาคมต่างๆ เพื่อป้องกันตนเอง เพื่อป้องกันตนเองต่างๆ จากศัตรูนะครับนะ